ถ้ามันมาละ
ไปแล้วไปแล้วว้าไปแล้ว
มาแล้วเนฟ
พี่รุดไอ้เหี้ยพี่รุดอย่าบังน้อง อย่าบัง แล้วพี่บังผมทำไม
ตู้ไม่งั้นมันโผล่มามันแดกเราเลย
อุ้ย
มันจะโดนแดกอะ
อุ้ยเสียง เจอแล้วไอ้เหี้ย ใครเอามา เอาละครับสวัสดีทุกคนครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง HAEYOSARANG ครับในคลิปนี้เรามาเปลี่ยนแนวไปเล่น Dead by Daylight นะครับเราจะมาปากแตกเอ้ยคอแหกกันใน Dead by Daylight พี่รุดวิ่งไปไหนอะพี่รุด
เนมดูผิดคนเลยวะ
เนี่ยพี่รุดไปเนี่ยอ๋อคิวนี่ว่ะ
พี่คือเจฟโจแฮนสัน
พี่วิ่งไปพี่เจอแน่บอกเลย
เหรอถ้าไปคือเอ้ยตกใจโอ้โหเดินมาข้างหลังตกใจนะเมื่อกี้ เอ้ยมันมา
โดนจำสแก่
โคตรเกลียดด่านนี้เลย
อืม
ผีไอ้ตัวที่สิงตู้อ่ะ
อุ้ยมันเปิดตู้เหรอมันเปิดตู้หรือใครเปิดตู้อะ
อ้าวเฮียแล้ว
เออ มันเปิดตู้ได้นะเว้ยแล้วมันปิดไฟโคตรมืดอ่ะ
ผีอะไรวะ
ใช่เหรอทำไมพี่เห็น
อ้าว
มันเหมือนกระโปรงยาวๆวะ
กระโปรงยาวๆก็
ตัวมืด
ไม่ตู้ปิดได้คือตัวปิดตู้ไอ้เหี้ย
ตู้ปิดได้คือตัวปิดตู้
อยู่กู
สรุปแล้วมึง
ตู้มันจะมีกรเหลืองๆให้เราปิดใช่ไหมนั่นคือปิดไม่ให้มันโผล่มันจะมีเสียงก่อนที่มันจะออกมากดคลิกขวาล็อก
อ๋อ ตอนล็อกเหรอ
ใช่
ผมล็อกทุกตู้เลยได้ไหมอ๋อถ้า
ใช่ต้องล็อกตู้ไม่งั้นมันโผล่มามันแดกเราเลย
อุ้ย
มึงจะโดนแดกอะเนี่ย
อุ้ยเสียง เจอแล้วไอ้เหี้ย ใครเอามา โอ้ ตื่นเต้นมากๆเลยนะ มันเหมือนมันเข้าตู้เลยอะ
ๆใช่อะ
มันสามารถโผล่ตู้ไหนก็ได้ในแมปอะ
มาอยู่ตรงผมอะแต่ไม่รู้มันไล่ใครอยู่ปะ เสียงหัวใจนี่แบบ
ตามพี่ไปแล้ว
ตุกตักตุกตัก
ล็อกก่อน
ไอ้เหี้ยตู้นี้มันจะสั่นทำไมวะกูก็ตกใจไปเรื่อยเลยเนี่ย
มันจะมีเสียงมันแงะตู้ออกก่อนออกมาก่อนนะไอตอนถ้าเกิดมันวาไปตู้ที่เราปิดไว้
มันไปละหายจากผมแล้วเนี่ยไอ้ตู้เนี่ยเขาเรียกว่าอะไร object ใน map อะ แผนที่อะตู้มันสั่นผมก็ตกใจว่าเสียงห่าเลยวะนึกว่ามันจะออกตู้
อ๋อ
ผมล็อกทุกตู้เลยละกัน
หรือมันเอาปิดไฟออกไปแล้ว
เฮ้ยมันเล่นไม่เป็นเว้ยมันเล่นไม่เป็นเว้ยมันทิ้ง warp แล้วมันก็ warp กลับที่เดิมมันทิ้ง warp warp กลับที่เดิม
อ๋อทิ้งวางกลับที่เดิมโอเคโอเค
มันหลอน
ใครอยู่ไหนอะใครมาตามใครอยู่ก็ตามนั้นนะ อ้าว เจอกันแล้วคิว อุ้ย
นี่ไงมันปิดไฟแล้วมันปิดไฟแล้วทีนี้เราจะแทบจะไม่เห็นอะไรเลยอะ
ไม่เห็นอะไรเลย
เออแต่มันจะมืดมากอ่ะทำไมไม่ปิดวะ
มันมาหรือเปล่าคิว
ไม่มาไม่มา
คิวมันมามันมาคิวมันมา
มันไม่เห็นผมหรอกมันเห็นพี่มันเห็นพี่มันตามพี่ไปแล้ว
ไม่นะ ไม่นะ มาดิมาดิ
ทำไม มันเอาปิดไฟออกแล้วเหรอวะ
ถ้าเราล็อกตู้เราก็ตู้ไม่ได้
ไอ้เหี้ย เฮ้ย
อ๋อนี่ไงมืดแล้วไอ้เหี้ยบอกเลยว่ามึงจูกันไม่ได้แน่นอน
ถ้าไฟจะติดเมื่อไหร่อ่ะ
ก็มันจะมีหลอดส้มๆที่ตัวละครเราอะ โคตรนาน
มันโดนตันไปแล้วแต่ผมน่าจะโดนอ่ะ
แล้วเราจะมีเสียงหลอนในหูตลอดเวลา
โอ้ยแล้วทำไม
ไม่รู้กูซื้อตัวนี้มาเล่นแหละ ตัวมันถึงมา
โอ้ยเฮียมานี่ โอ้ติดกูติดอะไร
โอ้โหไอ้ ยากด้วย
คือต้องรักษาตัวเองใช่ไหมเอ้าเฮียขึ้นมาหากูอีก
มันจะ
โอ้โหมองไม่เห็น
บอกแล้วโดดไม่เห็นกู
เออมองไม่เห็นจริงทำไงอ่ะพี่รุธ
ต้องทำไงไม่ได้คือต้องรอให้มันหมดอ่ะ
อ๋อ
มี perk ที่แก้ตัวมันก็คือ perk เห็น ไอ้เหี้ยมันโดดมาหากูไอ้สัตว์เอ้ย
อ๋อหายเองโอเค เฮ้ยเฮีย มาข้างหลังเฉย
ตู้แถวนั้นคิวล็อกไว้หมดแล้ว
เดี๋ยวรีบช่วยกันนะ
โอ้ยเฮียแม่งวิ่งโคตรไวเลยพี่
แล้วมันวาร์ปกลับได้เลยนะว่าจูไม้มันลำบากถ้าเกิดมัน
ว้าย เกือบแล้ว แม่งตามผมมาแล้วมาตามผมมาแล้ว
สวย
<laughs> ล่าหาเพื่อน
สวยดีช็อตนี้
ขอฮิวก่อนแล้วกันในซอกตู้
อย่าลืมปิดตู้นะครับผ่านตู้ไหนแม่งเปิดอยู่ปิดด้วย
มีคนล้มแล้วไม่ใช่กูรีบซ่อมเครื่องเร็วล้มไม้ไปเกือบจะทั้งแมปแล้วมั้งเนี่ยผมตกใจ
ก็ไปช่วย
โอ้ มันว้าไปแล้วว้าไปแล้ว
กูเข้าห้องเหี้ยอะไรมาเนี่ย
ว้าไปหากันมั้งเพราะยังอยู่ตรงผมน่าจะไปหากันไปหากัน
กลับมาเฝ้า
แม่งว้าปะน่ะ ปิดไฟแล้วปิดไฟแล้ว
อีกสักพักอะเดี๋ยวถึงจะดับ
โอ้มองไม่เห็นเลยนะเนี่ย
ปิดตู้ปิดตู้ มันต้องอยู่กับเพื่อนไว้มันจะเห็นไว้ขาว
แล้วถ้าเราอยู่ในตู้อะยังไม่รู้ skill มาเลยคือถ้าเราอยู่ในตู้มันจะเป็นอะไรปะ
ก็โดนกินเลย
ๆเหมือนมันเห็น
ว้าว
หรือเปล่านี่พี่ไม่รู้
ตกใจตู้
แม่งเครื่องซ่อมไฟอยู่ไหนวะตรงกลางมันต้องมีอันหนึงไม่ใช่เหรอ
อยู่ๆตู้ก็เปิด ไม่อยู่ข้างบนข้างบนมี
อยู่ ตอนนี้อยู่ชั้นบนหมดเลยเหลือชั้นบนอย่างเดียวเราซ่อมในชั้นล่าง กูเห็นเครื่องซ่อมไฟทั้งหมดตอนนี้3เครื่อง
อยู่บนหมดเลย
เฮ้ยไม่งัดประตูมาแล้วการวิ่งไอ้เหี้ยจากตรงไหนไม่รู้
อยู่ตรงผมอยู่ตรงผม เฮียมองอะไรไม่เห็นเลยเออมองอะไรไม่เห็นเลย
เฮ้ยคิวมองไม่เห็นอะไรเลยอะแม่ง ทำไมมันมืด
ใช่ดิ
เฮ้ย
จังวะ
มึงมองไม่เห็นเฮ้ยเหี้ยเห็นแล้วกูวิ่งไอ้สัตว์เอ้า มั่วซั่วแล้วตอนนี้เอ้ามั่วซั่วแล้ว
มันอยู่ไหนวะ
เหี้ยมองไม่เห็นแล้ว
ตามไม่รู้ตามไม่รู้ตาม
ตามกูไอ้เหี้ยกูโดนทุกคนช่วยด้วย
กูจุกคิวมันอยู่ข้างบนเครื่องอ่ะ
เลย ขึ้นยังไงนั่นคือคำถาม
นี่ตามมาตามมาตามมาเลี้ยวซ้ายมา
เฮ้ยพี่เอาเสียง
ไม่ใช่ไม่ใช่มันไปแล้วไปแล้ว
เปรต
อุ้ยไอสัตว์เอ้ยแม่งตีกูอีก
เอาคิวไปไหนแล้ววะ
ผมขึ้นบันไดอยู่
อ้าวคนละบันไดเปล่าวะ
เฮ้ยมันไปแล้วมันไปไหนไม่รู้
เดินตรงไปเลี้ยวซ้ายเดินตรงไปเลี้ยวซ้าย ซ้ายรูเนี้ย
นี่ไง
ไม่เครื่องนี้ปัดแล้วซ้ายซ้ายซ้าย อยู่ห้องซ้ายมือเดินตรงไปจะมีอยู่เครื่องนึงติดประตู ดูในห้องนะเจอไหมคิว
หาอยู่
ไอ้เหี้ยแม่งพังตู้มาหากูไอ้สัสวิ่งวิ่งทุกคน
นั่นไงนั่นเครื่องนั้นแหละเครื่อง
วิ่ง
เอาเฮีย
วิ่ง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 
เฮียแล้ว
กูได้ยินเสียงตู้พังห้องข้าง
กูไปละ
กูก็แม่งมาเอากูบ้านเนี่ย ไอ้สัสเอ้
เชี่ยมันปิดไฟแล้ว
ย แม่งปิดไฟอีกแล้ว เจอตอนนี้ไม่โคตรหล่อเลยกูขนลุก เดี๋ยวการวิ่งผ่านตู้มันไม่ปิดสักตู้เลยนะ
โอ้โหก็
อุ้ยเฮียตกใจ
อยู่ดีๆประตูแม่งเปิดขึ้นมาหนูก็ตกใจเลยว่าแม่งวิ่งมา
เออใช่ตกใจเหมือนกัน
เฮียแล้ว
ใครจะไปอยู่รอ
<laughs> น่าจะมีคนโดนแล้ว
กูโดนกูโดน
นั่นไงอีแตก ตัวแม่งโคตรอันตราย
จริง
ตัวไม่ยังหล่อนะ
คือมันมืดเสร็จแล้วแม่งก็มีเสียงเปิดตู้เว้ย
ใช่คือตกใจตรงที่ว่าตู้อ่ะคือตกใจตู้มันเว้ยคือแบบอยู่ๆตู้ไม่ก็เปิดใส่เนี่ยใครไม่ล็อกตู้นี้เนี่ยกูล็อกให้
เอ๊ะ
ผ่านตู้ไหนล็อกให้หมดเลย เพราะถ้าเกิดนั่นมันจะไปสิงตู้แล้วมันฉกเราได้
เจอเพื่อนเจอเพื่อนแล้วไปไม่รู้ช่วยกันซ่อม
พี่อยู่พี่ซ่อมไวมาก
ถ้ามันมาละ
ไปแล้วไปแล้วว้าไปแล้ว
มาแล้วเดี๋ยวไอ้เหี้ย
พี่รุ้ไอ้เหี้ยพี่รุ้อย่าบังน้อง อย่าบัง
ว่าทำไมไม่เจอ
แล้วพี่บังผมทำไม ไอ้บ้าเอ้ย
พี่ทำตัวไม่ถูกแล้วเดี๋ยวมันช็อตเมื่อกี้ ไอ้เหี้ยอยู่ดีก็โผล่ข้างๆเข้าไปมันเลย
ไหนพี่รุ้บอกว่าพี่รุ้ล็อกทุกตู้แล้วไง คุณหลอกดาว
พี่ไม่เห็นตู้นั้นที่มันเข้ามามันมืดอยู่ในไฟปิด
ไอ้เหี้ยคุณหลอกดาวคุณบอกคุณล็อกทุกตู้
อ๋อเฮียมันเอาตะขอมานามาแล้ว
ไอ้เหี้ยคอแทบแตก
ตกใจชิบหายเฮียช็อตเมื่อกี้
ที่
โคตรแขนพี่รุดอ่ะพี่รุดหลอกผมอ่ะ
จะซ้อมอยู่คุยแม่งโผล่ตู้ข้าง ปึ้ง
อ้าวแซวมาแล้วใช่ไหม ทางไหนอ่ะจะบอกนะว่าข้างหลัง
พี่วิ่งมา พี่วิ่งมาเหรอครับ
กูแอบ
พี่ไปซ่อมคนนู้น
อ๋อมันเห็นอยู่แล้วนี่เนาะมันมีไฟรอบๆตัวหาเห็นง่ายกว่าเดิม
ปิดอีกแล้วไอ้เหี้ยเอ
เอาละ
้ ย อ้าวแม่ง
กูลงล่างแล้ว เครื่องมันอยู่ไหนบ้างวะทำไมมันมีเครื่องอันเดียวข้างบนวะ
เอ้าตัวแม่ง แล้วแม่งเปิดมาตรงกูเฉยไอ้สัตว์เอ้ย
คิวอยู่ชั้นไหนอะคิว
อยู่กับพี่รุธนะ
ชั้นสองห้องเดิม
โอเคชั้นสองห้องเดิมว่าแต่ห้องนั้นมันอยู่ไหน เฮ้ยผมเจอมันอยู่ชั้นสองอะมันว้าหาใครอะ
เฮียแล้ว เฮ้ยไม่เห็น
โอ้ยเหี้ย
ไอ้เหี้ยเครื่องเดิมยังไม่เสร็จเลยฮะ
กูหายใจไม่ทั่วท้องเลยไอ้สัตว์
นี่นาโกโกเฟสดิ
เออจริง
เออ
ที่มันไม่มีที่ล็อกไอ้เครื่องที่มันออกมาพี่รุธจำได้ใช่ไหม
เออ
เออมันไม่มีที่ล็อก
ไอ้เหี้ยนี่มึงเป็นควยอะไรกับกูนักหนาเนี่ย
จบ
ซ่อมเครื่องเร็ว แล้วผมอยากออกจากห้องนี้แล้วอ่ะผมตกใจมันโหใจจะวายแล้วเนี่ยมีใครไปช่วยคิวไหม
มีนั่งอยู่ข้างเลย
ถ้าเกิดฆาตกรออกมาแล้วบอกด้วยนะ
แม่งพังล็อกแม่งพังที่ล็อกหน้าล็อกเกอร์
เออมันพังที่ล็อกหน้าล็อกเกอร์
เออ มันพังได้มันพังได้มันพังได้
มันเฝ้าอ่ะ
เหมือนว่าเราปิดไปครั้งมันจะพังได้เลยตอนมันออกมา
อ๋อ
แต่ว่าตอนก่อนมันออกมามันจะมีเสียงดังเหมือนมันเขย่าในตู้กันอะ แต่เกิดว่ามันไม่ล็อกไว้มันจะโผล่มาได้เลย
ไม่มันเดินตีได้เลยที่ล็อกตู้อ่ะ มันเฝ้ามันเฝ้ามันกรีดเฝ้าเลยวะ
ใช่เหรอ
ต้องโถมแล้วปะ
ไปแล้วพี่กันวาร์ปไป วาร์ปกลับมาได้นะ
ถูกซ่อมใกล้เสร็จแล้วยิงไว้ก่อน
ไอ้เหี้ยตกใจตู้ไอ้ห่าอยู่ๆตู้ก็เปิดมา พี่ทำไมที่ตู้มันมีควันวะพี่
อุ้ยไอ้นี่รถโคตรแรงเลยอ่ะมันพังอ่ะ
มันตีล็อกเกอร์ไอ้ล็อกเกอร์
อ่ะเนี่ยซ่อมเสร็จแล้ว
กูไปละ
อยู่ชั้นล่างนะประตูอยู่ชั้นล่างสองฝั่งเลย
เอ้ยมันลงมาเอาเหี้ยไม่ใช่ ใครเอามันมา กูเห็นแล้วข้างหลังข้างหลังระวังระวังหลัง แม่งปิดไฟละ
ดับไฟแต่กูแหละ
ฮ่า ห่วยกูหายใจไม่ทั่วท้องเลยสัตว์
กูหนีออกก่อนเลย
เรียบร้อย
โอ้ยคุย
กูไม่ตกใจเลยนะ
ไอ้เหี้ย
ตายแล้วนะ
อะไรหรอ ต้องออกอีกฝั่งละ
มันเป็นห่ากระสุนก็ไม่รู้
ไม่นะคิว
จะหลุดแล้วว่ะพี่ผมจะหลุดแล้วว่ะ
ทันปะ เหี้ยไม่ทัน
ไม่ทัน
กูไปแล้ว กูไปแล้ว
เอา
เดี๋ยวแม่มีโนวัน
เหี้ยตัวอย่างเกรียน กูหายใจไม่ทั่วท้องเลยสัส
จริง
ช็อตนั้นกูตกใจที่หายที่มันทำไงเนี่ยมันโผล่มากูวิ่งไม่ถูกเลย
จริง
สาวแต่กู
คือมันตกใจจริงเว้ยอยู่ๆไม่ก็โจไม่ก็พุ่งมาข้างหน้า
ผมตกใจตอนแม่งดับไฟมากกว่าที่อยู่ดีๆตู้แม่งก็เปิดขึ้นมา แม่งกำลังจะกดล็อกตู้เลยที่ไม่รู้ถามว่าทำไมหนูวิ่งผ่านไปไปล็อกตู้
นะครับทุกคนเป็นไงกันบ้างครับกับ Dead by Daylight ครับคลิปนี้ไม่ได้ผมไม่ได้เล่นเก่งอะไรนะแต่แบบว่ามาเล่น ให้กรี๊ดคอแตกเล่นๆนะคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็อย่าลืมติดตามชมกันนะที่สำคัญกด Subscribe ให้ด้วยทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้เป็นแค่นี้ขอบคุณครับ
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right.